สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ 2สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับเป็นเรื่องของพุทธสาวก พุทธสาวิกานะครับ ชาดกแล้วก็ศาสนิกชนตัวอย่างนะครับสำหรับตอนที่ 2 นี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของตัวชี้วัดที่พูดถึงการที่นักเรียนต้องวิเคราะห์และปฏิบัติตนแบบเป็นแบบอย่างนะครับในการดำเนินชีวิตโดยที่เอาข้อคิดจากประวัติของสาวกนะครับ ชาดกแล้วก็ศาสนิกชน โดยตอนนี้เป็นตอนที่ 2 ครับ เหลือแค่ 2 กลุ่มสุดท้าย คือชาดกแล้วก็ศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ครูได้พูดถึงพุทธสาวกกับพุทธสาวิกาไป วันนี้เรามาดูศาสนิกชนตัวอย่างบ้างละกันครับ เริ่มที่คนแรกละกันนะครับ จะมีอยู่ 2 บุคคลด้วยกันคนแรกนะครับ คนนี้ถือว่าเป็นศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ มี ฐานะเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ โดยที่พระองค์นะครับมีนามว่าพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ โดยที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ก็ พระชนมายุนะครับได้ 72 พรรษานี่ครูเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ในช่วงของปีพุทธศักราช240 นะครับ จนถึงปี 312 ก็คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะครับ แน่นอนพระองค์ครับเป็นพระมหากษัตริย์ ฉะนั้นก็มีเขาเรียกว่าความเพียบพร้อม ความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ยิ่งกษัตริย์เมื่อก่อนเนี่ยเปรียบเสมือนกับเทพเจ้า เปรียบเสมือนกับเทพนะครับ ลงมาจุติลงมาเกิดแน่นอนครับ เป็นพระราชโอรสครับของพระเจ้าพินทุสาร แล้วก็นางสิริธรรมานะครับ แน่นอนความต้องการของคนเป็นพ่อเป็นแม่ในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์ ก็ต้องการที่จะให้ลูกนะครับเป็นพระมหากษัตริย์ดำรงราชวงศ์นะครับก็เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์โมริยะนะครับของเมืองปาตาลีบุตรนะครับ ปัจจุบันก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับก็จะเรียกได้ว่าดินแดนชมพูทวีปนั่นเองนะครับแคว้นมคธปัจจุบันก็คือในประเทศอินเดียนะครับ ต่อครับคราวนี้เมื่อ พระชนมายุนะครับได้การที่จะขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ ในการขึ้นครองราชย์ของพระองค์นะครับเหมือนเดิมครับครูส่งสื่อเอกสารประกอบการเรียนไปให้นะครับไปดาวน์โหลดนะครับใน Google Site ของคุณครูได้เลยนะครับมีทั้งเอกสารประกอบการเรียนนะครับมีทั้งในเรื่องของใบงานทบทวนความรู้ แล้วก็ในเรื่องของคลิปวิดีโอสอนก็ให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้เลยครับ การขึ้นครองราชย์ของพระองค์ครับแน่นอนใน พระมหากษัตริย์ ในการที่จะขึ้นครองราชย์ได้นะครับในการที่จะสร้างอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่ได้ให้เข้มแข็งได้ หลักๆแล้วครับอาณาจักรจะเข้มแข็งได้ก็ต้องมีการแผ่ราชอาณาจักรออกไปด้วยการที่เรียกว่ารบราฆ่าฟันนะครับฆ่าฟันผู้คนเป็นจำนวนมากครับ คราวนี้เมื่อพระองค์ทรงทำศึกสงครามไปมากๆครับเห็นในเรื่องของการที่การฆ่าฟันนะครับการฆ่าชีวิตผู้คนก็เลยตัดสินใจเลิกทำศึกสงครามครับและเป็นการในรูปแบบของการที่จะแผ่ราชอาณาจักรออกไป แต่เป็นการที่พระองค์เริ่มทรงศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็หลังจากที่ได้ฟังธรรมนะครับจากพระสมุทเถระก็บรรลุเป็นพระโสดาบันนะครับจนกระทั่งพระองค์นะครับมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก หลังจากที่เลิกครับทำศึกสงคราม หันมาศึกษาหลักธรรมคำสอนนะครับแล้วก็ปฏิบัติตนเป็นอุบาสกนะครับเป็นอุบาสก โดยที่นำหลักธรรมคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้า เอามาใช้ในการปกครองบ้านเมืองนะครับจึงทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความเลื่อมใสศรัทธาว่าพระองค์เนี่ยทรงมีความเมตตาทรงเอาหลักธรรมคำสอนเนี่ยทำให้ประชาชนนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ ผู้คนก็เลยหันมาเรียกพระองค์ว่าธรรมาโศก นะครับซึ่งแปลว่าอโศกผู้ทรงธรรมนะครับหลังจากนั้นครับบทบาทสำคัญของพระองค์อีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของการที่ การทำสังคายนาครั้งที่3นะครับพระองค์ทรงเป็น อัคร ศาสนูปถัมภกนะครับเป็นพระกษัตริย์ เขาเรียกว่าพระกษัตริย์พระมหากษัตริย์ที่อุปถัมภ์ในการที่ทำสังคายนาในครั้งนั้น แล้วก็ส่งพระธรรมทูตครับไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนต่างๆถึง9สายด้วยกันครับ หลังจากนั้นนะครับพระเจ้าอโศกมหาราชทรงโปรดเกล้านะครับในการทำนุบำรุงพระศาสนาพระพุทธศาสนาที่สำคัญ สิ่งที่เกิดขึ้น ที่สำคัญที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเรียกว่า เสาอโศก เสาอโศกนี้มีความสำคัญอย่างไรก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นหลักฐานนะครับในการที่เผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับโดยที่ลักษณะเสาก็คือเป็นเสาหัวสิงห์นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็กลายเป็นตราประจำของประเทศอินเดียไปนะครับพระองค์นะครับก็ทรงทำนุบำรุงทุ่มเทในการที่จะเผยแผ่ศาสนาเป็นอย่างมากก็มีการที่พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ครับในการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็สร้างวัดสร้างวาสร้างอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สร้างเจดีย์อะไรเยอะแยะมากมายอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าอโศกได้ทำไว้ในช่วงตลอดระยะเวลาที่พระองค์จะมีชีวิตอยู่นะครับคราวนี้นะครับข้อคิดในการดำเนินชีวิตที่นักเรียนสามารถเอาเป็นแบบอย่างได้อย่างแรกครับข้อที่1คือพระองค์เคยทำผิดครับคนที่เคยทำผิดนั้นนะเมื่อกลับตัวกลับใจนะครับหันมาทำความดีได้ครับก็เป็นสิ่งที่สวยงามทุกคนก็พร้อมที่จะอภัยหลังจากนั้นพระองค์ก็ มาสร้างสิ่งที่ดีงามแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะครับแล้วก็สังคมโดยรวมให้กับรัฐของท่านให้กับแคว้นของท่านนะครับแล้วก็ประชาชนก็หลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองนะครับข้อที่2ครับพระองค์ทรงเป็นผู้เห็นการไกลเห็นการไกลอย่างไรพระองค์เห็นการไกลว่าในอนาคตนะครับพระพุทธศาสนาอาจจะเขาเรียกว่ามีจุดที่รุ่งเรืองสุดและอาจจะมีจุดที่ต่ำสุดพระองค์เลยตัดสินใจในเรื่องของการสร้าง เสาอโศก สร้างจารึกอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ให้คนรุ่นหลังหรือวันใดวันหนึ่งมันเสื่อมสลายลงไปมันสู่จุดต่ำลงไป ก็ต้องการให้ผู้คนนั้นไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมก็เลย สร้างจารึกสร้างเสาอโศกสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา เพื่อเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกด้วยนะครับ โดยสิ่งต่างๆที่พระองค์สร้างขึ้นมาเนี่ยครับ ก็มีหน้าที่ในเรื่องของการที่จะเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ ต่อไปนะครับข้อที่3ครับพระองค์ทรงเป็นที่เรียกว่าผู้เสียสละ นะครับเสียสละต่อส่วนรวมครับเสียสละในเรื่องอะไรคือ จ่ายพระราชทรัพย์จำนวนมากครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในการสร้างวัดสร้างพระสถูปสร้างเจดีย์สร้างอะไรต่างๆนะครับ พระสถูปนะครับลักษณะคล้ายๆกับเจดีย์แต่ในสถูปนะครับเหมือนครูถ้าจำไม่ผิดเคยอธิบายไปแล้วถูกไหมนะครับพระสถูปก็มีการบรรจุอัฐิพระบรมสารีริกธาตุนะครับต่างๆเอาไว้ ต่อไป พระองค์นะครับ ยังทรงเป็นกำลังสำคัญในการส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็คือพระองค์ทรงเป็นอัครศาสนุปถัมภกคืออุปถัมภ์ศาสนาพุทธถ้า พระมหากษัตริย์นับถือศาสนาอะไรประชาชนก็จะนับถือศาสนานั้นตามกันจึงทำให้ศาสนาในช่วงของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยประชาชนเรียกว่าส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธจนเรียกว่าผู้ที่นับถือพราหมณ์ส่วนใหญ่ก็หันมานับถือศาสนาพุทธด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อคิดในการดำเนินชีวิตของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับมีทั้งที่ในเรื่องของกลับตัวกลับใจถูกไหมครับสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมเป็นผู้มองเห็นการไกลนั่นเอง นะครับ ต่อไปครับศาสนิกชนตัวอย่าง2คนต่อไปนะครับ2คนนี้นะครับเป็นบุคคลที่เรียกว่าสำคัญเหมือนกันเพราะเป็น สมณทูตนะครับก็คือพระโสณเถระและพระอุตตรเถระโดยที่หลังจากที่สังคายนาครั้งที่3ครับที่มีพระเจ้าอโศกนะครับเป็น ผู้อุปถัมภ์นะครับเป็นประธานในเรื่องของฝ่าย เขาเรียกว่าฝ่ายฆราวาสละกันนะครับแล้วก็มี การสังคายนาหรือชำระ พระไตรปิฎกต่างๆหลังจากที่สังคายนาเสร็จครับเมื่อครั้งที่3พระเจ้าอโศกมหาราชเลยบอกว่าพระโสณ เถระนะครับและพระอุตตรเถระต้องทำหน้าที่ครับโดยที่พระเจ้าอโศกมหาราชก่อนหน้านี้ที่ครูได้พูดไปว่าได้ส่งสมณทูตทั้ง9สายไปโดยที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับ ข้อสอบมักจะออกนะครับเกี่ยวกับว่าสมณทูต โสณเถระมีบทบาทสำคัญอะไรอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นเป็นสายที่8ครับ เป็นสายที่8ก็มาทำหน้าที่ครับเผยแผ่หลักธรรมพระพุทธศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิก็คือดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือในอาเซียนทุกวันนี้ครับจึงทำให้ เขาเรียกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันมานับถือศาสนาพุทธนั่นเอง ต่อไปนะครับสิ่งที่ควรเอาเป็นแบบอย่างครับสำหรับ2พระทั้งสองของพระโสนเถระแล้วก็พระอุตตรเถระคืออย่างแรกครับพระองค์เมื่อได้พระเถระทั้งสององค์เนี่ยนะครับได้รับมอบหมายทำหน้าที่พระ เรียกว่าไงดีพระเถระทั้งสองรูปนะครับก็ทำหน้าที่ได้ตามเป้าหมายตามที่ได้รับมอบหมายให้ถึงแม้ว่าครับในการเดินทางนึกถึงเมื่อก่อนในการเดินทางต้องเดินทางด้วยทางเท้าทางเรือถูกไหมครับทางสัตว์แต่เป็นพาหนะนั่นเองคราวนี้จะเดินทางจากดินแดนชมพูทวีปก็คือมาจากอินเดีย มันไกลมากครับก็ต้องมีความในเรื่องของเสียสละถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆมากมายครับพระองค์ พระทั้งสองรูปนี้ครับทั้งสององค์นี้ก็ เรียกว่าด้วยความอดทนมีขันติธรรมครับแล้วก็ความมีเมตตาธรรมความเสียสละตนเองในการที่จะ เดินทางมาเผยแผ่ศาสนานะครับให้ทุกคนได้รู้อย่างดินแดนชมพูทวีปครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของชาดกครับชาดกเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าครับในชาติก่อนๆครับ ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในชาติสุดท้ายใช่ไหมครับแล้วก็พระองค์ครับก็ได้เอา เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับมาใช้ในการสอนให้กับพุทธบริษัท4ทั้งพุทธสาวกพุทธสาวิกานะครับแล้วก็ศาสนิกชนตัวอย่างนะครับโดยที่พุทธบริษัท4นะครับก็ครูมักจะย้ำให้กับนักเรียนเสมอก็คือมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาให้ได้ฟังกันนะครับในรูปแบบของเรื่องราวที่สนุกสนานแทรกด้วยคติสอนใจนะครับแล้วก็ให้ข้อคิดและความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกัน สำหรับนิทานชาดกนะครับไม่ใช่นิทานละการใช้คำว่าชาดกนะครับ ชาดกนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด2เรื่องด้วยกันโดยที่ฟังครูมา ตลอด2คลิปละคราวนี้ให้หนูไปศึกษาด้วยตัวเองครับให้นักเรียนไปศึกษาด้วยตัวเองโดยที่2เรื่องที่หนูนักเรียนต้องไปดูก็คือมี2เรื่องคือ อัมพชาดก ครับแล้วก็2เรื่องนี้ นะครับ ติตตติระชาดก2เรื่องนี้ครับนักเรียนต้องไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับไปฟังครับไปดูจาก YouTube ก็ได้ครับหรือจะอ่านจากในหนังสือก็ได้เหมือนกันนะครับทั้ง2เรื่องนี้ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วก็เดี๋ยวท้ายชั่วโมงดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งใน Google Classroom ให้เรียบร้อยด้วยนะครับขอร้องนะครับทำงานส่งครูเถอะนะครับครูอยากให้คะแนนนักเรียนเดี๋ยวจะไม่มีคะแนนแล้วก็เป็นการเช็คชื่อไปในตัวด้วยนะครับส่งภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะครับแล้วก็ คลิปวิดีโอนี้ครับครูอัดที่ห้องจริยะนะครับ อาจจะมีเสียงรถเมล์สายหนึ่งเสียงรถอะไรผ่านไปผ่านมานะครับ เพราะว่าสอนพระพุทธใช่ไหม <laughs> คาบนี้ต้องขออภัยนะครับ มาอัดที่ห้องจริยะเสียงรบกวนอาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะครับช่วงนี้การบ้านนะครับอีกเดือนนึงนะครับ นักเรียนต้องเรียนรู้ในรูปแบบนี้ก็ขอให้สู้ๆด้วยกันและผ่านพ้นไปด้วยกันครับ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดี และก็ พร้อมที่จะเรียนในวิชาต่อๆไปนะครับ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ